อากาศฝนตกรินๆนะคะ ให้ดูมะม่วง ที่นอกฤดูกาลนะคะ คือมะม่วงสามฤดู เต็มต้นเลยค่ะ ฝั่งทางนี้เต็มต้นเลยนะคะ ดูสิคะน่ะ โอ้ มันดกมากเลย นี่ค่ะ ดกหลายพุ่น เต็มต้นไปหมด นี่ โอ้ โอ้ โห เต็มไปหมดค่ะคุณ อืม โอ้ นี่ค่ะ สองลูกข้างบนนู่น มันจะ เต็มไปหมดเลยจ้า นี่นี่ นี่ ดูสิคะ เต็มต้นเต็มต้นโอ้ยมันหล่นทิ่มต้นนี่ แมลงวันทองเจาะ โอ้ รอบบริเวณ หลังบ้าน แล้วก็สวนข้างบ้านมีกล้วย มีมะม่วงมี ทุกอย่าง มีสะเดา มีน้อยนาต้นน้อยนาต้นกล้วย หลายโพดโพพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มีหลาย กับบ่อยาก ใครได้แต่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่มีหลายบ่อยากดอกผู้ใดก็ได้ ใครได้แต่อึดแต่อยากนี่โอ้ยอยากโพด พุ่นน่ะ เต็มต้นพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ กองกะหญ้าลงมาพุ่นน่ะ โอ้โหพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เต็มไปหมดเลยจ้า พูนอยู่พุ่น โอ้โหนี่ หย่อนลง เกือบติดดินนี่ หย่อนลงเกือบติดดินหน่อยนะจ๊ะ นี่ พวงนี้ก็สามหน่วยอันต้านอีกนะ โอ้โห โอ้ครับ